พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างของเรา เปิดบ้านต้อนรับคณะคุณครูและน้องๆ จากโรงเรียนวัดนาผักขวง ตำบลนพคุณ อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เมื่อน้องๆมาครบกันแล้ว ก็มาเข้าแถวรับน้ำกันคนละ1ขวด เพื่อเอาไว้จิบทานระหว่างทำกิจกรรมกันนะคะ เมื่อน้องๆได้รับน้ำกันไปแล้ว ก็เดินไปยังอาคารอเนกประสงค์ เพื่อเปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการกันได้เลยนะคะ ภายในอาคารอเนกประสงค์บ้านพรผู้สร้าง พี่ๆและวิทยากรได้จัดเตรียมเก้าอี้และสถานที่เอาไว้รอต้อนรับน้องๆเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเราจะเริ่มโดยการแนะนำตัวของวิทยากรและเหล่าบรรดาพี่เลี้ยงของบ้านพรผู้สร้างให้น้องๆได้รู้จักกันก่อนนะคะ และเมื่อเราพร้อมกันแล้วก็จะออกเดินทางไปยังฐานกิจกรรมต่างๆของบ้านพรผู้สร้างกันเลยค่ะ ฐานกิจกรรมแรกเราจะพาน้องๆมายังซุ้มถั่วขอ เพื่อให้น้องๆได้มาทำความรู้จักและลองชิมถั่วขอจากต้นของเรากันค่ะ ฐานกิจกรรมต่อมาเราจะพาน้องๆไปยังปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักที่บ้านพรผู้สร้างของเราก็มีอยู่หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักเศษอาหาร ปุ๋ยหมักโบกาชิ และปุ๋ยหมักจากวัชพืชต่างๆภายในสวนค่ะ เพราะปุ๋ยเป็นสิ่งสำคัญในการทำเกษตร บ้านพรผู้สร้างของเราจึงมีปุ๋ยที่หลากหลาย เอาไว้ใส่ต้นไม้ของบ้านพรผู้สร้างค่ะ ก่อนจะนำปุ๋ยไปใช้ เราต้องเช็คอุณหภูมิก่อนนะคะ โดยวิธีการทดสอบก็จะต้องวัดอุณหภูมิแบบนี้กันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดมือให้เรียบร้อยนะคะ เพราะต่อไปเราจะให้น้องๆได้ลองชิมฝรั่งกิมจูไร้สารของบ้านพรผู้สร้างกัน ฝรั่งกิมจูไร้สารของบ้านพรผู้สร้าง รสชาติเป็นยังไง ลองบอกพี่ๆหน่อยนะคะ ชิมฝรั่งเสร็จแล้วก็แวะมาดูปุ๋ยหมักวัชพืชที่กำลังจะได้ที่ ก่อนที่เราจะไปให้อาหารปลาในบ่อกันค่ะ ปลาในบ่อของบ้านพรผู้สร้าง เราเลี้ยงปลาทับทิมเอาไว้นะคะ สีสันสวยงามไม่ต่างจากปลาคาร์ฟเลยค่ะ น้องๆให้อาหารน้องปลากันได้เลยนะคะ ออกจากจุดให้อาหารปลา เราจะพาน้องๆไปเดินชมสวนของพรผู้สร้าง และแวะชมการเลี้ยงแหนแดงในกะละมัง และในกระชังบกค่ะ ชมการเลี้ยงแหนแดงกันไปแล้ว ก็ไปต่อกันที่การเข้าเล้าเป็ดเล้าไก่ ไปจับน้องเป็ดและน้องไก่อารมณ์ดี และเก็บไข่ไก่ภายในเล้ากันนะคะ น้องๆคุ้นชินกับแม่ไก่แล้วก็เข้าไปยังเล้าไก่เพื่อเก็บไข่ได้เลยค่ะ ได้มาแล้วเก่งมากๆเลยนะคะ ไข่ที่เราเก็บมาได้ เราก็จะไปใส่ไว้ในตะกร้า ที่พี่ๆถือเตรียมรอเอาไว้ที่หน้าเล้าไก่ค่ะ น้องๆเก็บไข่ไก่กันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะพาน้องๆไปดูแมลงวันลาย และตัวอ่อนของแมลงวันลายที่เราใช้เลี้ยงไก่กันนะคะ เรียบร้อยแล้วก็เดินทางออกจากเล้าไก่เพื่อไปชมนาข้าว และให้อาหารปลาที่ศาลากลางนากันค่ะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เป็นบรรยากาศชิลๆให้เราได้ผ่อนคลายและหายเหนื่อยกันด้วยค่ะ ออกจากศาลากลางนา เราจะพาน้องๆไปล้างทำความสะอาดมือให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะให้น้องๆได้พักรับประทานอาหารเบรกที่จัดทำเอาไว้ในวันนี้ค่ะ เบรกของน้องๆในวันนี้คือโดนัทจิ๋วชุบช็อกโกแลตและเรนโบว์เสิร์ฟคู่กันกับน้ำอัญชันมะนาว หอมหวานเปรี้ยวนิดๆ อร่อยลงตัวมากๆเลยล่ะค่ะ มารับกันเอาไปทานได้คนละ1ชุดเลยนะคะ เราจะให้เวลาน้องๆได้พักทานขนมและผ่อนคลายกันสักครู่ ก่อนที่เราจะมารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อไปให้อาหารกระต่ายกันนะคะ เมื่อเด็กๆรับประทานอาหารเบรกกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ไปเข้ากิจกรรมต่อกันเลยค่ะ เราจะพาน้องๆมาที่แปลงผักไร้สาร เพื่อเก็บผักบุ้งออกไปให้น้องกระต่ายกันนะคะ น้องๆที่ได้ผักบุ้งมาแล้ว ก็ออกมายืนรอข้างนอกได้เลยค่ะ ผักบุ้งพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เราออกเดินทางไปหาน้องกระต่ายกันเลยดีไหมคะ ที่บริเวณจุดเข้าชมกระต่ายบ้านพรผู้สร้าง นอกจากน้องกระต่ายน่ารักน่ารักแล้ว เรายังมีสัตว์อื่นๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นกระรอก นกแก้ว เม่นแคระ ไก่ขนทวน และยังมีหนูขวัญ หนูแกสบี้อีกด้วยค่ะ ว่าแล้วก็ไปชมบรรยากาศของน้องๆกันเลยนะคะ หลังจากให้เวลาน้องๆได้สนุกสนานกับสัตว์ตัวเล็กๆภายในจุดเข้าชมกระต่ายไปแล้วก็ได้เวลาไปหาสัตว์ขนาดกลางของบ้านพรผู้สร้างกันต่อค่ะ สัตว์ชนิดต่อไปเราจะให้น้องๆไปให้อาหารน้องแพะกันนะคะมารับหญ้ากันไปแล้วเอาไปให้น้องแพะได้เลยค่ะ จุดเข้าชมแพะของบ้านพรผู้สร้างนอกจากจะได้ให้อาหารแล้วน้องๆยังได้สัมผัสแพะอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ ว่าแล้วก็ไปชมบรรยากาศของเล้าแพะที่บ้านพรผู้สร้างในวันนี้กันเลยค่ะ ออกจากเล้าแพะเราจะพาน้องๆไปต่อกันที่ฐานกิจกรรมการเพาะเห็ดนางฟ้าและเห็ดนางรมของบ้านพรผู้สร้างซึ่งน้องๆก็สามารถนำไปเลี้ยงที่บ้านเพื่อเป็นรายได้ให้กับน้องๆได้ด้วยนะคะ หลังจากวิทยากรแนะนำวิธีเลี้ยงแล้วน้องๆก็เข้าไปเยี่ยมชมได้เลยค่ะ ออกจากโรงเห็ดของบ้านพรผู้สร้างเราก็จะไปเรียนรู้กันต่อที่พิพิธภัณฑ์อนุรักษ์วิถีไทยค่ะ ภายในพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์วิถีไทยมีอุปกรณ์และของใช้ต่างๆที่คนโบราณนำมาใช้เกี่ยวกับการทำข้าว ตั้งแต่งอบแกะเคียวกระด้งสีฝาดครกสาก ที่นำมาใช้ในขั้นตอนการเปลี่ยนข้าวเปลือกให้เป็นข้าวสารค่ะ อุปกรณ์ครบแล้วก็มาลองทำกันดูเลยไหมคะ น้องๆตำข้าวเสร็จแล้วก็เอาข้าวที่ตำมาใส่ในกระด้งแล้วฝัดเอาเปลือกข้าวออกได้เลยค่ะ ถึงเวลาพักทานอาหารเที่ยงกันแล้วนะคะน้องๆไปล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วมารับอาหารเที่ยงไปนั่งรับประทานกันได้เลยค่ะ มื้อเที่ยงของน้องๆในวันนี้เป็นข้าวสวยร้อนๆทานคู่กันกับไก่ทอดกระเทียมและน้ำซุปอุ่นๆเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เด็กๆบ้านพรผู้สร้างชอบมากๆเลยล่ะค่ะ น้องๆมารับกันไปคนละ1จานแล้วเอาไปนั่งรับประทานได้เลยนะคะ ทานเสร็จแล้วก็นำภาชนะมาล้างทำความสะอาดที่ฐานกิจกรรมการฝึกวินัยและฝึกพึ่งพาตนเอง หลังจากนี้เราก็จะปล่อยให้น้องๆได้สนุกสนานรีแลกซ์เล่นของเล่นต่างๆบริเวณตลาดธรรมชาติบ้านพรผู้สร้างค่ะ หลังจากสนุกสนานกันสักครู่ก็ได้เวลามารวมตัวกันเพื่อปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการกันแล้วนะคะ
ตอนแรกครูจะให้ครูดนตรีและครูภาษาไทย บังเอิญครูเป็นครูดนตรีไทยนะจะกล่าวว่ายังไงดี ต้องขอบพระคุณพี่ๆนะคะ พี่ๆแล้วก็คุณครูนะคะ หลังจากที่เราได้เข้ามาสัมผัสแล้ว ลูกได้ความรู้ที่มากกว่า หรือคล้ายกันหรือว่า แตกต่างออกไปจากโรงเรียนเราไหมคะ แตกต่างไหม แตกต่างจากโรงเรียนเราใช่ไหมคะ ระหว่างการจัดสถานที่การปลูกพืชผัก นะคะ ของพี่ๆที่ทำให้เราดูเนี่ย ทำให้เราได้มีความรู้เพิ่มขึ้นตะกี้คุณนั่งมองลูกไปจับเลี้ยงข้าวที่พี่เขาทำให้ดูทางภาคใต้เนี่ย เขาจะมีการเก็บข้าวกับแกะ ใช่ไหมคะที่นี่ใช้เคียวหรือแกะ ใช้แกะสมัยครูเด็กๆเนี่ย แม่ครูสอนให้เกี่ยวข้าวแล้วก็เก็บข้าวด้วยแกะ การเก็บข้าวด้วยแกะเนี่ยเราจะทำข้าวไร่นะคะจะมีกลิ่นหอมมาก ในข้าวไร่เวลาเราปลูกเนี่ย เราจะหยอดเมล็ดพันธุ์ของแตงกวา ฟักทอง หรือฟักเขียวลงไป หลังจากที่เราได้ข้าวเสร็จอะ ฟักแฟงเหล่านี้ก็จะออกลูกเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะมีข้าวพวกนี้เก็บไป แล้วเวลาเขาเก็บข้าวไปเลี้ยงนะคะ ใส่ในมือจนเต็มแล้วก็มัดเนี่ย แล้วเราก็จะไปใช้วิธีการนวดแล้วก็ตำกับครกขึ้นมานะคะ จะได้ข้าวที่เรากินขึ้นมานะครูเห็นที่นี่แล้วครูนึกถึงตอนครูเด็กๆเหมือนกันเพราะตอนสมัยเนี้ยที่บ้านเราอ่ะใช้เทคโนโลยีในการเกี่ยว บางนาใช้การปลูกกับเครื่องแล้วก็เกี่ยวข้าวกับเครื่องนะคะ แต่บ้านเรานะ แต่ที่นี่ยังมีแบบนี้อยู่ แล้วก็ในบรรยากาศมีเดินไปทางไหนจะมีของกินทั้งนั้นเลยรู้เห็นไหมพืชผักเต็มไปหมดเลยนะ อันนี้ก็คือประสบการณ์ดีๆนะคะ ที่เราก็ต้องขอบคุณคุณครูของเราที่มากัน มาเขาเรียกว่ามา survey รอบแรก เพื่อพวกเราจะได้มีความรู้นะคะ แล้วก็อนาคตต่อไปข้างหน้าเนี่ย เราอาจจะต้องมาขอ ความรู้จากพี่ๆอีก ซึ่งในที่นี้ครูว่า เป็นหมู่บ้านที่มีความสงบ แล้วก็ สอนให้ทุกคนเนี่ยช่วยเหลือตัวเองได้ ในโลกนี้นะคะ ในโลกนี้ไม่มีใครที่เป็นมาตั้งแต่ตอนครูสอนดนตรีครูบอกว่าไง ไม่มีใครถือไม้ระนาดออกมาจากท้องพ่อท้องแม่จริงไหม แต่มาใช้การเรียนรู้ตอนนี้ค่ะ คือตอนนี้เรามาเรียนรู้นะคะเขาก็มีศูนย์ให้เราเรียนรู้ พี่ๆทุกคนนะคะ ก็เก่งหมดเลยทุกคนนะ ใช่ มีการ take care น้องๆ พาน้องๆไปดูแลนะคะ ก็ในโอกาสนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่เข้ามาที่นี่แล้วก็ คิดว่าจะมีครั้งต่อๆไปนะคะ อาจจะมาเดี่ยวหรือว่ามาเป็นทีมแบบนี้อีกนะคะ ก็ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณครูแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะคะที่ให้โอกาสแล้วก็ช่วยมาสอนให้รุ่นน้องๆของเราได้มีความรู้นะคะ ซึ่งเป็นความรู้ที่ ไม่ได้หากันง่ายๆในโลกนี้นะคะ มันเป็นจุดหนึ่งที่เขาทำขึ้นมาเพื่อต้องการให้ความรู้กับพวกเรา ในโอกาสนี้ก็ครูก็ขอให้ลูกๆนะคะ กล่าวคำขอบพระคุณคุณครูแล้วก็พี่ๆหนึ่งครั้งพร้อมๆกันค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทางบ้านพรผู้สร้างของเราก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ คณะคุณครูและน้องๆ จากโรงเรียนวัดนาผักขวง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจให้พวกเราได้ให้ความรู้กับน้องๆในวันนี้ค่ะ หากท่านใดที่สนใจอยากจะมาทัศนศึกษา ดูงาน เข้าชม หรือทำกิจกรรมต่างๆ ที่บ้านพรผู้สร้าง ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจพรผู้สร้างนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ